มาสบายดีพี่น้อง
ใบกระปะลุง
พาน้องบอนกินพาหลานกินนั่นข้าวต้มตัดเด้อพี่น้องเด้อ กินกิน กินเลย ซื้อข้าว ซื้อข้าวต้มตัดมาสู่ร้านกินเห็นเพิ่นอยากกินของหวานว่าซั่น กินของหวานก็กินอันนี้แหละกินข้าวต้มเนี่ยดีก่อน
เออ
ของหวานต้องกิน ยังนะ ข้าวบ่ ใส่ข้าว มานี่ถอกแค่นี้มันกินง่ายเอาสอมมาอันนั้นไป เอาสอมมาซับกินไปลูกไป มือมันเปื้อน เอาสอมมาผู้บ่สอมมือลิงอ่ะ
โอ้
เออนั่นแหละลูก เอามาซับกินเอามือบายมันเหนียวมือล่างเลยเด้อมือเจ้าเด้อ มันเหนียวมือกี่นี่ฮะ ล่างก่อนเปิดน้ำล่างก่อน ล่างเอาสอมมาเอามาให้แม่เด้อสอมเด้อลูกเด้อ มาให้แม่พ่อม ตะเมฆนอนพี่น้อง เออ อ่า กิน <laughs> มามาพี่น้อง เอฟ ซี ทางลาวทางไทยต่างประเทศเด้อมาเด้อมาเด้อมากินน้ำแม่หมอนเด้อ มาเด้อเอ้ยคนสวย ทางอิตาลี กินข้าวต้มน้ำน่องเด้อข้าวต้มตัดนี่ มาแซ่บๆทุกแรงเสียแรงใจทุกร่างใจแม่หมอนเนาะ มา อืม แซ่บ แซ่บเนาะ <laughs> ตอนซื้อมาเมื่อเช้ายังเพิ่นอยาก อยากกินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นว่า เอาให้เขากินข้าวเขาเพิ่นอยากบ่เอาไว้ก่อน เดี๋ยวอยากมากินเพิ่นอยากเพิ่นก็บอกอยากกินแล้วเพิ่นว่า หึอยากหรือเปล่าวะ อยากแล้ว <laughs> อยากก็กินวะ <laughs> นางอ้นก็ไปธุระเพิ่น ไปบอนดินเพิ่นแหละไปจ่ายเงินค่าดินบ่มื้อนี้ ซื้อดินเย็นเห็นมันถูกเนาะ มันถูกก็ซื้อเมียน ก็ซื้อดินแบบนั้นแล้วมันถูก ถ้าซื้อดินแคมทางมันบ่ได้เด้มันแพงเขาบ่มีเงินซื้อดอก ซื้อดินแบบนั้นน่ะ ถ้าเขาแบบดูให้เขาเซาปลูกมันปลูกอ้อยก็ได้ เห็ดสวนมันสวนอ้อยนะเขาเซาเป็นปีนะ ก็ได้คือกันได้ ตอนหน้าไปมันก็เจริญอยู่แล้วคนเฮาหั่นเดี๋ยวนี้ไผก็อยากออกอยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนเนาะเดี๋ยวนี้นะคนเฮามักปลูกผังเฮ็ดสวนมันสวนอ้อยเดี๋ยวนั่นนะเขาก็สิออกไปอยู่ข้างนอกเลยอยู่ไว้ก็ดี ยังกลัวเลย
เยอะ
อืมสิบสองโมงปลายเลยมันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยฉันไม่กินอันนี้เลยข้าวต้มตัด ไปตลาดมาเห็นเห็นเห็นนี่เดี๋ยวนี้กินข้าวสองคาบจะกลายเป็นคาบหนึ่งแล้วได้บาท <laughs> ไม่มอนนะมากินจุ๊บกินจิ๊บนะมากินข้าวต้มขนมไปสั่นแล้วก็บ่อยากเข่าแล้วกินน้ำอิ่มน้ำชื่อสินี่อากาศร้อนๆเห็ดดีๆแม่จับแบบแม่นี่จับแบบนี้ไปสิจับแบบนี้บ่จับแบบนี้นี่จับแบบนี้เป็นบ่จับแบบนี้อืมจับแบบนี้ก็ได้จะเคยแบบนี้ก็จับแบบนี้จะก็ซักกินอย่างชื่อนี่อืมเอออืมอืมบ่กำบ่บ่กำแบบนี้ถ้าจับแบบนี้ก็เคยขัวก็เคยใช้เดี๋ยวนี้เขาจะเห็ดข้าวต้มตัดขายเลยแต่ก่อนบ่มีถ้าก็เห็นมีเนี่ยข้าวต้มตัดนั่นไม่เห็นขนมแหนบขนมมกเนี่ยมันจะกินขนมมกใส่ใส่มะพร้าวนะแซ่บไม่เห็นเขาจะเห็ดขายไปตลาดเมื่อหนาสิสั่งให้เขาเห็ดก่อนอยากกิน
ไม่อยากเออช่วยก็มีก็ลงมกไปแล้ว
ขนมเป็นมกเขาใส่ใส่มะพร้าวมันแซ่บ
เอาผ้าไปบะ
มะพร้าวน่ามาขัวขัวมันเหลืองแล้วเอามาใส่มันข้างในแซ่บแบบนั้นแหละแซ่บ เมื่อคืนเนี่ยว่าฝนตกเงียบบ่ตกพี่น้อง ครึ้มซื่อๆเมื่อคืนเนี่ย บ่ตกมันตกอยู่ทางเหนือทางพุ่นละ ทางพะลานพุ่นแหละภาคพะลานไปพุ่นแหละ ฝนตกนะอึ่งเขาก็ได้มาจากทางพะลาน เซทะมวกทางเซโปน จะอ่อนแต่อึ่งแต่ว่ายังแพงอยู่แม่หมอนก็บ่ซื้อกินมันแพงโพด โลละแสนเจ็ดแสนแปด
พยายามดู นี่ก็หมวก
เซทามวก เซทามวก
นี่ก็หมวก
เซโปน
สี่ปน
เมืองพีน
เออ
ดงเห็น
ลงแรง
<laughs> เฮียนเบา <laughs> น้องบอลลิ้นใหญ่ ลิ้นเราสิใหญ่เราสิเว้ายาก คนลิ้นใหญ่ เว้ายาก แบบเดียวกับแม่เราแหละแม่เราก็เว้าคือกับเราแหละ ยังน้อยเดี๋ยวนี้ก็อยากคือกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังว่ามามา คือกันแม่กับลูกเว้าคือกัน แต่ยังน้อยแบบนี้แหละเว้าเดียวกันนี่แหละ นางอุ่นหน่อยนะ แม่ได้ยำเขาป้อนแม่เจ้าหันก็ได้ คอยนี่ยำเขาป้อนแม่เจ้า แม่เฒ่าจีดน่ะได้แม่เจ้า ได้นี่แหละไปข้ามคำนะ ตบผักชียำข้าวป้อนเฮ็ดนมให้แม่เจ้ากิน เป็นแม่เจ้าเกิดใหม่ๆ <laughs> เอาสุรานฟัง แม่เฒ่าจีดเจ้ากับแม่เฒ่าอันนี้ละเลี้ยง แม่เฒ่าจีดเนี่ยก็ได้ เลี้ยงจนแม่เฒ่าเจ้าผมมาตกเบเจ้าอีกกับยายนี่ได้เลี้ยงอีก อืม <laughs> เลี้ยงน้องแล้วใหญ่แล้วมาเลี้ยงหลานอีกพี่น้องแม่มอนนี่นะ ไปอยู่น้ำเพลินไปอยู่น้ำเอื้อยเอื้อยลูกลุงนะเป็นผู้เอาไปเลี้ยงนะ เอื้อยลูกลุงเพิ่นขอขอนะแม่แต่ตอนแม่ซื้อผ้าแม่จี้ ลูกเจะได้หลายคนแล้ว ให้ข่อยเด้อผู้นี้นะแล้วก็เคยขอมาหลายเถื่อแล้วแม่บรันปากให้จักเถื่อ แล้วมาถือผ้าแม่จี้นี่เนาะแม่ขอแม่มอนรันปากให้ เออกูให้มึงผู้นี้แหละออกมากูให้มึงว่าสั่นนะ ก็เลยว่าเป็นแนวนั้นบ่เนาะ แต่ว่าได้เมจีดมาเนี่ยผู้ที่เมเมมอนตายน่ะตายหัวลูกน่ะ แล้วก็เอื้อยลูกลุง เอาไปเลี้ยงเอื้อยลูกลุงนะเอาผัวแปดเก้าปีบ่มีลูกเป็นแม่กระแดง เป็นพ่อเป้าแม่เป้าบ่สันทะ เลยเอาหลานน่ะไปเลี้ยงไปเลี้ยงกับเพิ่นบ่ได้อยู่เลี้ยงดอก ที่แหละเป็นคนไปเลี้ยงไปเลี้ยงน้องน่ะ เพื่อนคนละภาคทางหมู่บ้านเดียวกันหมู่คนละหมู่บ้านแต่ว่า คนละภาคทางบนอยู่อยู่ในสวรรค์นี่แหละ เพิ่นน่ะไปค้าไปขาย เอื้อยกองสดแม่มันก็เอิ้นเอื้อยเนาะลูกป้าลูกลุงเนาะก็เอิ้นเอื้อยเอื้อยกองสดที่เลี้ยงน่ะ ที่ไปอยู่นำน่ะ ถ้าแม่กีดไปเลี้ยงน่ะ ผัวเพิ่นน่ะเป็นทหาร
อืม
ผัวเอื้อย
อืม
เอออิ่มกัน ลาป้าลาลุงซะ อืม อิ่มมาบ้าง <laughs> อิ่มมาท้องงับกินอีกกินบ่เบิดข้าวตู้เย็นเมียนอืม เริ่ม เริ่มก่อน เราว่าสั้นสุดนะพี่น้องอะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอเคบาย อืม